สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ชูวิทย์ หอบหลักฐาน กลุ่มทุนจีนสีเทา ให้ตำรวจแฉนักการเมืองโคราช ขายเจ็ต ให้บินหนี สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือ บชสอท นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองและนักธุรกิจชื่อดัง มอบเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับกลุ่มทุนสีเทาชาวจีน ให้กับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นำไปเป็นข้อมูลประกอบ ปราบปรามกลุ่มนายทุนชาวต่างชาติ ลักลอบทำธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทย นายชูวิทย์กล่าวว่าต้องการนำเสนอข้อมูลให้กับตำรวจขยายผลการตรวจสอบนายทุนจีนผิดกฎหมายที่ยังหลงเหลือในประเทศไทย เพราะเป็นเรื่องสำคัญส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศ โดยเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับนายตู้ห่าวนายทุนจีนที่หลบหนีไปช่วงเช้าตรู่ของ ยี่สิบหก ตุลาคม ด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ซึ่งซื้อต่อมาจากนักการเมืองในจังหวัดนครราชสีมา แต่ไม่พบรายชื่อในบันทึกการบิน โดยนายทุนจีนใช้อิทธิพลพัวพันไปถึงเจ้าหน้าที่และนักการเมือง ทั้งที่ปกตินั้นเครื่องบินส่วนตัวจะจอดที่บริษัทการบินย่านดอนเมือง และที่ท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย แต่เครื่องบินดังกล่าวนั้นจอดที่ศูนย์ฝึกการบินพลเรือน ซึ่งจำกัดสิทธิ์เฉพาะสมาชิกเท่านั้น ภายในสัปดาห์หน้าตนจะเปิดเผยข้อมูลของตัวการ และผู้ที่เกี่ยวข้องที่กระทรวงยุติธรรมและศาลอาญาเพื่อจองเวรจองกรรมชดใช้กรรมเก่าที่เคยทำไว้ ความคืบหน้าล่าสุด แปดโมงเช้า กลุ่มราษฎรหยุดเอเปก นัดเดินหน้าบุกศูนย์สิริกิติ์ยื่นข้อเรียกร้อง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลานคนเมือง หน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเขตพระนคร นางสาวภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผล หรือมาย แกนนำกลุ่มราษฎรหยุดเอเปก สองพันยี่สิบสอง ประกาศเคลื่อนขบวนไปศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยนัดตั้งขบวนตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และเคลื่อนขบวนในเวลา แปดนาฬิกา โดยเชื่อว่าตำรวจจะสกัดกั้นตั้งแต่ช่วงต้น เพราะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนหรือคฟ.มาประจำการข้างศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร และมีกำลังเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ในแต่ละจุด หากเจ้าหน้าที่สกัดกั้นจะขอให้เปิดทางเพื่อให้พี่น้องส่งเสียงสะท้อนว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่มีความชอบธรรม นโยบายของ บี ซี จี ส่งผลกระทบต่อประชาชนสิ่งที่รัฐบาลนำเสนอเป็นเพียงปาหี่รัฐต้องคิดหนักว่าจะสกัดกั้นประชาชนเพียงเรื่องของปากท้องหรือไม่เพราะคนที่ขายหน้าก็คือพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าพรุ่งนี้จะเดินไปให้ใกล้ถึงศูนย์สิริกิติ์มากที่สุดเพื่อยื่นข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลและผู้นำเราไม่ได้ต้องการความรุนแรงหากคุยกันได้ก็จะคุยกันก่อนนางสาวภัสราวลีกล่าวนางสาวภัสราวลีกล่าวว่าการปักหลักที่ลานคนเมืองเราขออนุญาตเรียบร้อยขอบคุณกรุงเทพมหานครที่เห็นใจไม่ผลักไล่ชาวบ้านคืนนี้หวังว่าจะนอนที่นี่ได้เช่นกันพี่น้องมาปักหลักลานคนเมืองเพื่อแสดงออก ประเด็นทรัพยากรที่รัฐมองข้ามเพื่อตอกย้ำว่าประชาชนพร้อมลุกขึ้นมาสู้ ความคืบหน้าล่าสุดลุ้นปปช.ชุดใหญ่อุทธรณ์หรือไม่คดีโรงพักทดแทนสุเทพเผยสรุปข้อเท็จจริงหมดแล้ว สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิวัฒชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยถึงการอุทธรณ์คดีประมูลโครงการก่อสร้างโรงพักทดแทนและโครงการก่อสร้างอาคารที่พัก วงเล็บแฟลตตำรวจ ภายหลังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษายกฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีกับพวกว่าปัจจุบันปปช.ดำเนินการยื่นศาลฎีกาเพื่อขอขยายระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์คดีดังกล่าวออกไปแล้ว ส่วนประเด็นรายละเอียดที่จะยื่นอุทธรณ์นั้นคงไม่สามารถบอกได้ เพราะไม่เกี่ยวกับสำนวนแต่ขณะนี้สรุปข้อเท็จจริงเสร็จหมดแล้วอยู่ระหว่างการเตรียมนำเสนอที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่เพื่อพิจารณาต่อไปว่าจะอุทธรณ์คดีนี้หรือไม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อ ยี่สิบ กันยายน หกห้า ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสนามหลวงพิพากษายกฟ้องในคดีหมายเลขดำที่ อม จุดสองสาม ทับสองห้าหกห้า ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรี พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐอดีตรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีสัจจะคชหิรัญพลตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณ บริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัด และนายวิษณุ วิเศษสิงห์ เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงหก ในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ และความผิดต่อพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พรบหัว กรณีร่วมประมูลโครงการสร้างโรงพักทดแทน และโครงการก่อสร้างอาคารที่พักวงเล็บแฟลตตำรวจ ความคืบหน้าล่าสุด กกต.คลอดแล้ว หลักเกณฑ์วิธีการประชาชนเข้าชื่อเสนอครม.ทำประชามติ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เผยแพร่ประกาศกกต.เรื่องของหลักเกณฑ์และวิธีการกรณีประชาชนเข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงประชามติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ลงนามเมื่อ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีรายละเอียดน่าสนใจอาทิเช่น กำหนดให้การเข้าชื่อเสนอต่อครม.เพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงประชามติ ต้องมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น ราย ซึ่งเป็นผู้มีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้ามและไม่ถูกจำกัดสิทธิตามมาตรา ยี่สิบ มาตรา ยี่สิบเอ็ด และมาตรา ยี่สิบสี่ แห่งพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติ พ.ศ. สองห้าหกสี่ โดยการเสนอเรื่องการเข้าชื่อให้จัดทำเป็นเอกสารและข้อมูลและหนังสือกรณีประชาชนเข้าชื่อเสนอต้องมีเนื้อหาที่ชัดเจนเพียงพอที่จะเข้าใจได้ว่าประสงค์จะออกเสียงในเรื่องใดและเรื่องนั้นมิใช่เรื่องที่ต้องห้ามมิให้ออกเสียงตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ นอกจากนั้นในส่วนของรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เข้าชื่อต้องมีรายละเอียดเกี่ยวกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อ สกุล และลายมือชื่อของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อทุกคน โดยให้จัดทำในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ใส่แผ่นบันทึกข้อมูล หรืออุปกรณ์บันทึกข้อมูลแบบพกพา ทั้งนี้ในการดำเนินการ ให้ผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อยื่นเอกสารและข้อมูลด้วยตนเองต่อสำนักงานกกต.หรือสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดหรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียนหรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล เมื่อสำนักงานกกต.ได้รับเอกสารและข้อมูลให้ตรวจสอบรายละเอียดในหนังสือการเข้าชื่อให้เสร็จภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับเอกสาร ซึ่งในกรณีตรวจสอบเบื้องต้นและเห็นว่าไม่ถูกต้องครบถ้วนให้แจ้งผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อพร้อมทั้งส่งเรื่องคืนเพื่อแก้ไขให้ถูกต้องครบถ้วนและยื่นต่อสำนักงานกกต.
ตามวิธีการที่กำหนดภายใน หกสิบ วัน แต่หากผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อดำเนินการไม่เสร็จภายในวันดังกล่าว ให้การเสนอเรื่องการเข้าชื่อเสนอต่อครม.เพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงเป็นอันยุติในคราวนั้น ทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อมีสิทธิ์ถอนการร่วมเข้าชื่อได้ภายใน สิบ วัน นับแต่วันที่สำนักงานกกต.ได้รับเอกสาร โดยให้ทำเป็นหนังสือซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับเลขประจำตัวประชาชน ชื่อ ชื่อสกุล และข้อความที่แสดงให้เห็นว่า ประสงค์จะถอนการร่วมเข้าชื่อ เสนอต่อครม.พร้อมลงลายมือชื่อ โดยให้ยื่นเอกสารด้วยตนเอง ต่อสำนักงานกกต.หรือสำนักงานกกต.ประจำจังหวัด หรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียน หรือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์